สวัสดีครับ ทีนี้เราก็มาอยู่กับอีกหนึ่งตัวนะครับ ตัวนี้รุ่น STC SSS สี Shell Pink ฮะ body สีชมพูสวยเลย คอเป็น maple fingerboard maple นะครับ สวยงามมาก ลูกค้าท่านใดนะครับสนใจนะครับ มารับชมสินค้าได้ครับที่ The Mall บางแคนะครับ ชั้น 2 นะครับ ฝั่งโซนศูนย์การค้านะครับ แล้วก็ที่ฟิวเจอร์พาร์ครังสิตนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวเสียงจะเป็นยังไง เดี๋ยวเราไปรับชมกันนะครับ แล้วก็นะครับสำหรับรุ่นนี้นะครับ จะมีทั้งหมด 5 สีนะครับ แล้วก็มีจำนวนจำกัดนะครับ สำหรับตัวนี้จะเป็นสีฟ้าน้ำทะเลเป็นแนวพาสเทลสวยๆเลยนะครับ นี่นะฮะ คอก็แบนเรียบเล่นง่ายมือมากนะครับตัวนี้ มาดูอีกสีกันหนึ่งสีกันหนึ่งกันนะครับ อาจจะพูดตะกุกตะกักนิดหน่อยวันนี้ยังไม่โดนสักกระป๋องนะ ครับอันนี้ก็จะเป็นสีเขียว นี่นะครับ ปีกไก่ก็จะเป็นสีขาวออกครีมครีมหน่อยนะฮะตัวนี้ มาดูอีกตัวกันนะครับ สำหรับตัวนี้ จะเป็นสีแดงนะครับ ออกแดงแบบเข้มๆดุดันดุดันหน่อย ตัวนี้ก็จะมีเห็นลายไม้ข้างในนิดหน่อยนะครับ จะสวยเลยทีเดียว นี่นะครับ มาดูอีกสีหนึ่งกันนะครับ อันนี้ ก็สำหรับสาวๆสายหวานนะครับ สีชมพู สวยเลยนะครับ ถ้า สาวๆก็เล่นได้ คุณผู้ชายก็เล่นได้นะครับ อันนี้ก็แล้วแต่เทสรสนิยมความชอบส่วนบุคคลนะครับ แต่หน้าอย่างผมก็คงไม่เหมาะเท่าไหร่ ให้เดินถือสีชมพูบนเวทีแล้วก็ ทรงนี้ก็ ไม่ค่อย work ตัวนี้จะเป็นสีแดงออกด้านๆหน่อยนะครับ ตอนแรกที่สินค้านี้มาผมเห็นก็ มีสะเทือนเงินเดือนนิดหน่อยเหมือนกันลังเลอยู่นะครับ สำหรับทุกรุ่นนะครับก็จะแถม กระเป๋า บุฟองน้ำ แบบนี้นะครับ ก็ หากลูกค้าท่านใดนะครับสนใจนะครับก็มาเยี่ยมชมกันได้เลยนะครับ เราจะมีพนักงานคอยบริการ ต้อนรับให้อย่างดีนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณที่รับชมกันนะครับ ไว้เจอกันโอกาสหน้าครับ
ไปไหนกลับมาทำงานก่อน ไปไหน